สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน
สูงสูงสูง
Channel นะคะ
อ่ะบ้าน
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านเด้อค่ะแม่
สูงสูง
อ้าว
สูง
ผู้ใดว่าบ่มีผู้ใดเขาได้นี่เด้คนเขา คนจับคนเลี้ยงอยู่นี้นะคะแม่
เสียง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 
อะ อะ โอนกิน
ถ้าเกิดว่ามีกล้วยก็โอเคนะ แต่ก็จะไม่ค่อยดื้อนะ
<laughs> ถ้ามีกล้วยแสดงว่าเรื่องกินนี้มาอันดับหนึ่ง
เรื่องนี้เรื่องใหญ่นะ
เรื่องกินเรื่องใหญ่
เรื่องเล็กก็เรื่องรองไปเลย เสียง ดูนะ เดี๋ยวปอกกล้วยให้สิทธิพิเศษนะ
เออ
เอาเดี๋ยวให้ลิ้มรสนะว่าอร่อยไหม
สิทธิพิเศษ
อร่อยปะ
อ่ะ แซ่บบ่
แซ่บปะ แซ่บปะ
โอ้มีสิทธิพิเศษด้วยนะคะแม่ โอ้สุดยอดเลยนะคะสุดยอด
เอา
นี่ หนู
เสียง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 
ผู้ใดบอกว่าเขาบ่ได้เนาะค่ะเนาะ
เสียง
เข้าได้หนูก็อ่อนโยนนะคะ
มาเสียงเสียง เสียง
เสียง มีสิทธิพิเศษแต่ละเชือก
นี่ไอ้ห้อยไอ้ห้อย ไม่ห้อยเลยฮะ ดูอยู่วิ่งงาใหญ่แล้วดิ เอางากระเด็นลูกพ่อหน่อยลูก
เอางากระเด็นเอางากระเด็นสักซึ่งซี่กว่า
เอางากระเด็นสักครึ่งนะ
ช้างงา
นอนลงก็ได้นอนบ่ นอนลงนอนลงนอน นอนดีๆนอนดีๆนอนดี
เอ้ยนอนนอน
นอนดีๆ
นี่สั่งได้สั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวนะคะแม่
เอา
เอ้
ล็อกเล็กล็อกเล็ก
ขนาดพ่อควานยังสั่งไม่ได้ขนาดนี้เลย
โอ้ ตัวน้อยใจนะ ตัวน้อยใจเดี๋ยวพูดตัว ดูตัวเทีย
ใครว่าหนูดื้อหนูไม่ได้ดื้อเลย
อ้าวทั่วทั่วมึงทั่ว อ่ะแสบบอแสบบอเสียงเสียงเสียง
น่ามีสิทธิพิเศษด้วย
แสบบอเอาไหมไหมแสบบอ แสบบอ
อร่อยค่ะอร่อยอี
อ้าวตัวนี้ตัวนี้ อ่ะแสบบอเสียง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 
ตัวนี้อีก อ่ะ
โอ้ โอเคนะเรียบร้อยแล้วจ้ะ
คนกินด้วยช้างกินด้วย
อร่อยคุณต้องทดลองดูก่อนนะครับว่า
คนต้องทดลอง
ก็กินได้นะครับถ้าเกิดว่าคนกินได้ทานก็กินได้ครับ
<laughs> คนกินได้ช้างก็กินได้แมนแมนเนาะค่ะเนาะ
อ่ะนอนลงก็ลง
เอาติดใจเอานอนแล้วนอนนอนนอนเอาสั่งได้เหมือนก๋วยเตี๋ยวเอา
นอนลงนอนลง อ่ะนอนลงนอนลงจิ้มลงจิ้มลง นอนดีๆนอนดีๆให้ลุงมานอน
นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อน
อ่ะนอนลงนอนลง นอนกันเร็ว เร็ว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 
นอนก่อน
เร็วเร็วนอนเร็ว
นอนก่อนแล้วจะให้กิน
นอนลงนอนลง
เอ๊ะ
นอน
ตึมลงตึมลงตึมล
นอนลงจิ้มลง นอนลงเต็ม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 
ง เอาตึมลงตึมล
นอนดีๆนอนดีๆ
ง เฮ้ยเบิ่งตาเบิ่ง
เออ
เฮ้ยดูตาสิ
เสียงเสียง
แน่
สูงสูงสูงอ่ะสูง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  สูง ดูนะครับดู แล้วลิ้มรสอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยอร่อย
กินน้ำกันเลยเด้อ
แซ่บบ่เอาแซ่บบ่
อะแซ่บบ่
แซ่บบ่
อร่อยค่ะอร่อยค่ะ
แซ่บอ่ะกินนะ เนี่ย
นี่คือสิทธิพิเศษของควานใหม่ คุณจะมาเป็นควานใหม่ของนาโน่เนาะ
หมดแล้ว คนใหม่ครับคนใหม่คนใหม่นอนนอนลง
เอาบ่ ควานใหม่ของน้องนาโน
หมดแล้วนอนลงนอนนอนนอนเตรียมลงเตรียมลงอ่ะนอน
แน
นอนลง่
สั่งได้กว่าก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวยังต้องลวกนะคะแม่แม่
ไปไปเลยไปเลย
ไปเลยตึ้มตึ้ม
ไปเลย ดูดูพ่อ
สุดยอดใครบอกว่าเข้าไม่ได้นะคะแม่แม่น้องก็อ่อนโยนเป็นเหมือนกัน
นะ
หนูไม่ซ่าแล้ววันนี้โซดาไม่มีสักขวดนะคะ
เฮ้ยเสียง
ไม่ต้องมีโซดา
เสียง
ก็อยู่ได้นะคะ
บ้านนะเดี๋ยวเสียง
นี่
เสียง
นี่
เสียง เดี๋ยวเอาไปให้แม่
คนนี้เลี้ยงได้นะคะเลี้ยงสองตัวเลย
เอาไปให้แม่ไอ้ไพบุญต้อนรับก่อนเดี๋ยวเขาน้อยใจ
เดี๋ยวสองเจ๊จะน้อยใจ
ของที่จะน้อยใจนะครับ
ให้เจ๊กินด้วย
อ่ะ นู่นนู่นนู่น
ให้เจ๊กินด้วย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาออกเสียงก่อน อันนี้บ่ออกเด้อยัดอย่างเดียว
เอาไอ้อุ่น พอแล้วหมดแล้ว
ยัดอย่างเดียว
เรียบร้อยแล้วนะครับจบคอร์สแล้วครับ
เอ้ยเอ้ย
เอา กวักเอ้ยกวัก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 เต้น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 ก่อนเร็วเต้นก่อนเร็ว
เออเออเต้นเต้นก่อนเต้นก่อน อ่ะอ่ะ
ชึ่ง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 
อือ
บ่เต้นเว้ย
อยากกินอย่างเดียว
บ่เต้นมือ
เรื่องกินเรื่องใหญ่เอ๊ะ
ไม่ไม่ลองไม่ลองเอาเสร็จแล้ว
เอ๊ะ สิมาอ่อยอ่อยเอากล้วยด้วยนั่นสิอ่อยเอากล้วยด้วยนั่น
สวง
น่ารักนะคะน่ารัก
เดี๋ยวคนต้องชิมดูก่อน
คนต้องกินดูก่อนเอากินกินด้วยกันกินด้วยกัน
เดี๋ยว
แน่
โอ้โห
กินทั้งช้างทั้งคนนะคะแม่แม่
เสียงเสียงเสียง โอ้ดีมากเลย
คนก็กินด้วยโอ้
พอแล้ว
มีนานานูถึงรักคุณนะคะรู้แล้วว่าสิทธิอะไรถึงได้รัก
ไปแล้วไปแล้วทำงานก่อน
กินด้วยกัน
เดี๋ยวนะครับ
กินด้วยกัน เอ้ย no no อุ้ยอุ้ยเกือบนะคะแม่แม่ เมื่อกี้โยน ก้านกล้วยเกือบโดนแม่ควานโอ้โหขนาดแม่ก็ยังบ่ไหวเด้อโน่เอ้ยโน่ ขนาดแม่ก็ยังไม่ไหว เหลือนิดเดียวนะคะเหลือนิดเดียวโยนก้านกล้วยเกือบโดน โอ้โหโนไอ้โนจี๊ดจริงๆ อันนี้ไม่ให้กินอ่ะ หนูไม่กินก้านอ่ะเอาแม่ให้หนูก้านทำไม หนูจะกินกล้วยสุก โยนก้านกล้วยให้กิน โยนใส่ไม้คว้านเลยเด้อค่ะ เอาบัวเอาบัว
ทีนี้เราก็จะ เอา ใส่เข้าไปนะครับ
เอาหน่อยหวัดดียังไงหวัดดียังไงหวัดดีก่อน หวัดดีก่อน สวัสดีแม่ก่อน แม่สั่งก็บออนส้นนะคะ บออนส้นเด้อค่ะแม่ หวัดดีก่อนหวัดดีก่อนโน นอนเร็วเอาตื่มลงตื่มลง เอาตื่มลงตื่มลง เอาตื่มลงตื่มลง เอาคือพอตื่มลงตื่มลงเอานอนสิ นอนสิลูกนอนแล้วเร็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 ว ไม่นอน อึ่งน้อย อยู่ชายบัว ใครๆก็จะจ้องแต่แม่ควานจะโยนของใส่แต่แม่ควานเด้อค่ะแม่ๆนี่ จะโยน เมื่อกี้เกือบโดนของน้องนาโนนะคะ ก้านกล้วยนะคะแม่ๆ เขาเรียกอะไรนะที่ เป็นเครือกล้วยนะคะที่ตัดแล้วโยนให้น้องนาโนกินไม่กินนะคะโยนใส่แม่ควานเฉยเลย เอาตื่มลงตื่มลง เอาแม่ให้กินแล้วก็ไม่นอนให้แม่เอานอนนอนสินอนสินอนสินอนทำยังไงแม่ควานสั่งบ่ได้เด้อค่ะแม่ สั่งไม่ได้นะคะ เอาตื่มลงตื่มลง ไม่เหมือนพี่ไม่เหมือนบุญหลาย โอ้อันนี้ก็จะจ้องจะโยนอย่างเดียว จ้องจะโยนของใส่อย่างเดียว อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ แน่ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจเด้อค่ะ สวัสดีจ้า